สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวแถบชนบทนะคะ มาเที่ยวแถวบ้านยายนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โบสถ์กันนะคะ ด้วยความที่ตรงนี้เป็นชนบทนะคะ ก็จะเงียบๆหน่อยค่ะ เห็นไหมได้ยินเสียงระฆังด้วยนะคะ ตอนนี้
ที่จริงแถวนี้วันนี้จะเงียบมากเลยนะคะ แต่พอดีช่วงที่เราเดินมานะคะ มีเสียงระฆังดังขึ้นด้วยนะคะ ก็เลยจะดูเสียงดังไปนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะพาไปโบสถ์นะคะ เพราะว่าเราจะทำบุญให้กับยายนะคะ เนื่องด้วยช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโควิดนะคะ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้ทุกคนนะคะ เราจะยืนอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปในโบสถ์และสุสานนะคะ เขาจะให้เราใส่หน้ากากก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มพิธีกรรมนะคะ ก็จะมีเสียงระฆังแบบนี้ค่ะ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ตามหมู่บ้านนะคะ ก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ เราบริเวณรอบๆโบสถ์นะคะ เราก็จะมองเห็นนี่ค่ะ เป็นวิวแบบทิวเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เราจะทำพิธีกรรมข้างในนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลวงพ่อก็จะสวดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ยืนฟังอยู่ข้างนอกค่ะ เรายืนไปสักพักนะคะ เราก็มองเห็นแมลงวันตรงนี้นะคะ เยอะมากเลย น่าจะเป็นเพราะอากาศใกล้ร้อนแล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ พอพิธีกรรมเสร็จนะคะ เราก็จะเดินไปที่หลุมศพของครอบครัวนะคะ เราจะไม่ถ่ายให้เห็นมากนะคะ ถือว่าเป็นการให้เกียรติสถานที่นะคะ แล้วก็รักษาความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ เรามายืนอยู่หน้าหลุมศพของครอบครัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะจุดเทียนทุกครั้งที่เรามาเยี่ยมหลุมศพนะคะ เรายืนอยู่ที่นี่สักพักนะคะ แล้วเราก็ชมวิวทิวทัศน์ของโบสถ์นะคะ แล้วเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ เราขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ